สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแข่งขัน Creator Game 2022 Facebook Gaming PUBG Mobile Asia Creator Game ครับ ต้องบอกเลยฮะ Come to Kill มาแน่นอน วันนี้ เกมนี้
ผมขออะไรอย่างได้ไหม
เอาแล้วช็อปธีรวัตรครับโอ้โห ไปเปิดน็อกเพนเด็กครับสถานการณ์ยากลำบากครับสำหรับเอโซที่ตรงนี้ แล้วจะหลุดออกไปจากตรงนี้ยังไงเลยครับ มีส่วนเข้ามา แล้วเรียบร้อยครับช็อปธีรวัตรโดนเปิดน็อกในดูดิน ใจเย็นวันเสกเคนโดครับ M4 เอ้าโดนสวนมาโดยมีบุญโอ้โห headshot แล้วตรงนี้ครับ
อ้าวแล้วนี่ไง โอ้โห
โอเคโอพีครับ เอาแล้วเหมือนเจอตรงนี้กระโดดรถลงมาแล้วป่าดคูณ3ล่วงไม่ล่วงล่วงล่วงแล้วเรียบร้อยล่วงไปครับเขาซี่แล้วเหลือฟาวสเปนครับโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเลยครับกินจิบาลและเตอร์กาตรงนี้ซูกิดินลากมาเรเอฟโอพีจะรอดจากตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าโอ้โห
ล่วง เฮ้ย เห็น
พี่แดงภาพสิบไปเลยนะฮะ
ผ่า8ก็พอมั้งครับพ่อแล้วตรงนี้เซอร์ไวนี่อยู่แล้วป๊อปสโมกขึ้นมาครับน่าจะต้องถอยหรือเปล่าตรงนี้ เฮ้ยแล้วแม่เหมือนจะไปไม่ได้ครับมี
โอ้โห
grenade เซตมาแล้วพยายามจะฉีกไปเล่นหรือเปล่าสำหรับทางด้านของ บูรูตรงนี้ อ้าวแล้วดีแล้วน็อกดาวไปเลยฮะตรงนี้โอ้โหแล้วต้องช่วยครับเป็นคนที่ขยับรถแท้ๆนะฮะตรงนี้แล้วซูกิดิโดนทางด้าน headshot ไปแล้วมี grenade ไปซ้ำด้านหลังไปหน้าเฟอร์รารี่ครับ
บอลเซตต้องออกเลยครับลำบากมากๆแต่ว่าพื้นที่เล่นของทีม ABC มันยากนะครับโดนแจมมาจากทางทุกทิศทางแล้วโอ้โหไซดอนหลังครับโดนยิงมาแบบนี้เลือดลดไม่ไหวหรือเปล่าก็อาจจะต้อง move ออก
ด้านของรามโอพีมาแล้วซากิโดนเก็บออกเกมไปรามโอพีโดนเก็บออกเกมเช่นกันและกิวี่ได้ทางด้านของเมทัลมาแล้วจบเลยหรือเปล่าฮะ
และตรงนี้มาดูในส่วนของโอเวอร์วิ่งกันหน่อยครับกำลังจะเดินครับแล้วเขา knock down แล้วขึ้น scope มาเป็น AK ไม่มี scope ด้วยแล้วเหลือพี่แค่คนเดียวเท่านั้นแล้วพีขวาเรียบร้อยโดนสวนกันมาด้วยกอดฟีดเรียบร้อยไปเลยครับออกจากเกมการแข่งขันแล้วจีจี้กำลังจะต้อง move ออกแต่ว่าโดนรับเลยครับ
ขวาเปิด
จากทางทีมจากประเทศไทยแล้วตรงนี้เต็มเอโซซิฟใส่ซูคิดินอีกนิดเดียวล่วง
1 2
knock down ลงไปเหลือเตอร์ก้าคนเดียวเท่านั้นทางด้านซ้ายมือจะเอาหมดเลยหรือเปล่าครับลูกพี่ของเราครับเดี๋ยว36คนครับกับอีก11ทีมขึ้น scope มาใน PND ยิงใส่ชอบที่ระวัดทางด้านล่างครับ
อ้าวแล้วดีไทยปะทะไทย
เดี๋ยวก่อน มองไปทางอื่นก่อน
ใจเย็นๆเพื่อน
มองไปทางอื่นก่อนแล้วน้องคิมไม่ไหวครับ
เฮ้ยแล้วมี เหลี่ยม
PND คมจัดๆเลยครับเดี๋ยวเอาเลยหรือเปล่าเอาเลยหรือเปล่าแล้วกีวีขับรถพาน้องปอยขับเข้ามาแล้วจอดก่อนครับ
อุ้ยแล้วมีคนอ้อมไปแล้ว
ยังมีอ้อมน้องชอบธีรวัฒน์ตรงนั้นจะรอดหรือเปล่าครับแล้วโอ้โหน้องมาบีดีชนใส่ชอบธีรวัฒน์นอกจากลงไปแล้วลบฝ่าแล้วครับเสียงทิปเปิลเอสตรงนี้แบ็คด็อกโดดลงมาแล้วเจอกับเต็มเอโซซิฟดวลกันใครจะถึงใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปและเรียบร้อยโดนสวนเข้ามาเต็มเอโซซิฟครบกว่าแล้วลากไปเลยมีคนรถระเบิดน็อกดาวน์ลงไปด้วยเช่นเดียวกันและเก่งโซ่ไปเก็บคิวจอบธีรวัฒน์ไปได้ครับ
อีกก็ไปดี อีกก็ไปดี อุ้ย แล้วเอโซซิฟได้ทางด้านของแบ็คด็อกไปอย่างที่บอกแล้วมา1 1 1 1โอ้โหเป็นกิวี่ครับตรงนี้แล้วปิดเอ็กโซซิสออกไปไทยปะทะไทยเหลือจะเชื่อกดไว้อยู่ด้านนอกแต่เนี่ยเข้ามาแล้วโดนรอรับอยู่แล้วสเปรย์โอ้หลายกระบอกเลยก็แต่ไม่โดนแต่โดนแจมมาโดนแจมมาแล้วพักหลังหินก่อนโอ้วอลลิกและผองเพื่อนตรงนี้และรถระเบิดไปเป็นทางด้านของพีเอ็นบีโดนน็อก headshot knock down จากทางด้านของเคลไปแล้วเก่งโซ่ไปได้ทางด้านอุปซอรี่มาแล้วซุปเปอร์เกตหลบอยู่หลังรถตรงนี้แล้วพยายามโดนกดอยู่จากทางด้านของเฟอร์รารี่แล้วบูชาตามมาอีกหนึ่งแล้วซุปเปอร์เกตน็อกดาวน์
โอ้
จะชุบได้ไหมตรงนี้ โดนรับครับตรงนี้
แล้วน็อกดาวน์ไปถึง2คนเลยครับแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของไอ้2น่าจะโดนชุบขึ้นมาโดยวอลลิกได้เลยครับแล้วเวียดศูนย์ครับเจอวันเซกแล้วเปิดไปเก็บคิวไปเลยครับแล้วโดก็ออกจากเกมไปขับไปด้วยกิวี่ไปได้อุ๊บซอรี่มาซุปเกนทีวีครับโดนเก็บคิวไปโดนไซดาวหลันนะครับและตรงนี้มีไฟเกิดขึ้นครับแล้ว ยัง และระเบิดโอ้โหจะใคร
อุ้ยแล้วแกเนตมาหายเลย
จาก
หลังเข้า
ด้านบน หลังเข้าแตกหรือเปล่า
แล้วขาดหนึ่ง
เฟอร์รารี่โอ้โหขาดไปแค่หนึ่งเท่านั้นและตรงนี้ยังพยายามยิงอยู่ครับ ADG 36แล้วก็แฝดครับโดนมินกับเก็บคิวไปได้แล้วฝ่ายครับเจอวอลลี่เก็บคิวไปแล้ว
ยังไงต่อแล้วเฟอร์รารี่โดนทางด้านของวากิสเข้ามาชิดและเรียบร้อยเลยหายฮะตรงนี้แต่ว่ายังเศษคืนมาได้
แล้วมงกงเลเล่กำเนิดมาแล้วลิเกมกำเนิดแล้วไม่ถือปืนเพื่อนโอ้โหแล้วเรียบร้อยลิเกมเจอวอลลี่สวนมาหายไปเลย โอ้โหน้องวอลครับทำได้ดีมากจังหวะนี้และไอสองครับไปเก็บคิวมงกงเลเล่ไปด้วยครับเมื่อสักครู่นี้
โอ้โห
ถือว่าตำแหน่งเขาเล่นยากมากๆแต่ว่ายังแก้สถานการณ์ได้ดีครับสำหรับเทเลทับบี้ครับเราหวันเสกขับรถมาทิมแทงตรงนี้แล้วโดนรับอยู่แล้วไอ้สองโดนโซนน็อกดาวน์ไปกิวี่โดนสวนมาแบบนี้แตกไปเลยดูดินโอ้โหเอาครับลำบากแล้วบูชาเหลือคนเดียวตอนนั้นบูชาพยายามจะขึ้นบักกี้แต่ว่าไหวหรือไม่ไหวบูชาเอาใจช่วยเก่งโซ่นั่นบูชาเก่งโซ่นั่นบูชาแล้วจะเอาอยู่หรือไม่อยู่เรียบร้อยครับเก่งโซ่เก็บคิวบูชาเอลิซ่าไปครับ
เนิน แล้วมีมาตรงนี้เป็น9 kill แล้วนะครับแล้วนูดินตรงนี้โดนเก็บออกไปจากทางด้านของกาลาส PS ครับ เอาแล้วจะ reset ทางด้านของกิวี่ได้หรือเปล่าแล้วเหลือแค่3 squad เท่านั้นครับ
เคนโดเอ้าเก่งโซ่ขยับรถแล้วครับคุณผู้ชม
เซตร
แล้วโดทิม
ถแล้วตัดสินใจพุ่งมันมาเลยละกันแล้วชิดกลับมาตรงนี้กาลาสแล้วเก่งโซ่รอด้านหลังอยู่แล้วไม่ได้โฟกัส
เคนโดช่วยหน่อยเคนโดช่วยหน่อยเคนโดเอาหน่อยเคนโดช่วยหน่อย
เคนโด เพื่อน เคนโด
แล้วเก่งโซ่
เห็นเก่งโซ่แล้วแล้ววงมาแล้วโดนแกเนตมาเจ็บสลักกาลาสแล้วออกมาแล้วโดนคอร์สมาในวันนี้ทำได้สวยแล้วเก่งโซ่เล่นกับวงเข้ามาได้เป็นห้ากิวี่ครับเอาละฮะตรงนี้แล้วเคนโดเรียบร้อยครับโอ้โห
สวย เหลือ 2-1 ครับ เรียบร้อยโอ้โห ทีมจากประเทศไทยครับคำทูคิวกินไก่แรกไปได้ครับพี่หนึ่งผมเจิมครับผม